เพื่อนๆ วันนี้ มาเปิดโลกให้บางคนที่ยังไม่รู้นะคะ ว่ากรมป่าไม้หรือศูนย์เพาะพันธุ์ต้นไม้เนี่ยเขาแจกเบี้ยฟรีนะคะ วันนี้มารับแล้วนู่นค่ะ พี่ๆเขากำลัง คัดต้นไม้อยู่ ก็ให้ฟรีนะคะโฉนดเอกสารสิทธิ์ต่างๆโฉนดนี่ได้เป็นพันเลยนะคะ ถ้าโฉนดพื้นใหญ่อะ เนี่ยค่ะ ก็แจกฟรี อันนี้ตัวเองได้แล้ว นี่ของตัวเอง ของตัวเองไม่ใช่โฉนดค่ะ ที่ต้นสัก ก็เลย รอคุณป้า นี่คุณป้ามาด้วยกัน กรมป่าไม้ที่เขาปลูก แจกฟรีนะคะ แต่ต้องมีหลักฐานเอกสารสิทธิ์ โฉนดปพห้าอื่นๆ เอากาแฟกันค่ะ นี่อยู่บึงกาฬ
ร้อยต้นกับพันหนึ่งเนาะพันสิบบาท ไปยูคานะแม่
เนี่ยพี่ๆเขาก็จะเก็บใส่ถุงให้เรา โอ้งาม หมากลิ้นฟ้าบ่แม่
จ้า
เห็นบ่เออ
แอนหมากลิ้นไหมอย่าบ้าป้า
พี่ มีหลายพันมีทุกสิ่งอย่าง ก็ดู ต้นสัก นี่ต้นอย่างนี่แม่
ประดู
ประดู่โอ้คัก งาม ประดู่อันนี้สักนะคะ นี่ค่ะ ขอให้มีเอกสารสิทธิ์ มารับได้นะคะ แต่ตอนนี้ปิดแล้วนะ ต้องมาอีกทีวันที่เก้า พรุ่งนี้เตรียมเอาไปปลูก ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยยางด้วย